นั่งดื่มหรือนั่งทานข้าวอยู่ตามร้านอาหาร ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจมีการขอตรวจบัตรตรวจค้นตัว เอาไงดีมีอำนาจทำได้จริงเหรอ ก็หลายคนก็คงจะเคยเจอนะฮะเวลาบางครั้งเรานั่งดื่มเหล้าอยู่กับเพื่อน หรือนั่งทานข้าวอยู่ตามร้านอาหาร มีเจ้าหน้าที่ตำรวจมาที่โต๊ะนะครับ มาขออนุญาตทำการตรวจค้นนะตรวจทั้งบัตรบางคนหนักหน่อยขอค้นตัวเลย หลายคนเกิดข้อคาใจบอกเขามีอำนาจทำได้จริงเหรอนะอยู่ๆขอตรวจตามโต๊ะเลย ซึ่งในการขอตรวจค้นโดยปกติเราก็ต้องมาดูก่อนนะว่าการที่เขาขอตรวจเขามีเหตุตามกฎหมาย หรือเขาขอความร่วมมือ ถ้ากรณีขอความร่วมมือตรงนี้เราให้ความร่วมมือเราจะมาอ้างเลยว่าผมไม่ยอมโดนบังคับกระทำโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายนะ แต่ถ้ากรณีว่าเราไม่ได้ให้ความร่วมมือมาบังคับขู่เข็นเราต้องรู้หลักกฎหมายนะว่าเขามีอำนาจจริงไหมในเรื่องของหลักกฎหมายโดยปกติการตรวจค้นบัตร การที่ขอดูบัตรจริงอยู่พรบประจำตัวบัตรประชาชนนะเขาก็กำหนดว่าบุคคลอายุ7 ปีถึง 70 ปีจำต้องมีบัตร แต่ในกฎหมายกำหนดว่าอายุ 15 ปีขึ้นไปเท่านั้น จึงจะต้องมีการพกบัตรเพื่อให้เจ้าพนักงานสามารถทำการขอตรวจได้ ซึ่งในการขอตรวจเขากำหนดไปว่าเจ้าพนักงานตำรวจ ซึ่งมีอำนาจหน้าที่อยู่ในเขตนั้นยศตั้งแต่ร้อยตรีขึ้นไปเท่านั้น หรือเป็นตำรวจชั้นสัญญาบัตรคุณต้องอยู่ในเขตนั้นด้วยนะ นอกเขตคุณมาขอตรวจมั่วไม่ได้นะจะมาหากินตามน้ำจะมาลักไก่ตรวจไม่ได้ต้องอยู่ในเขตและมียศตั้งแต่ร้อยตรีขึ้นไปเท่านั้น ส่วนในการที่จะขอตรวจค้นตัวนะตรงนี้ต้องเป็นไปตามปวิอาญามาตรา 93 ซึ่งกำหนดว่าห้ามมิให้ทำการตรวจค้นบุคคลใดในที่สาธารณะ เว้นแต่พนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจเป็นผู้ตรวจค้นเมื่อมีเหตุอันควรสงสัยว่า บุคคลนั้นมีสิ่งของในความครอบครองเพื่อจะใช้ในการทำผิดกฎหมาย หรือได้มาหรือโดยการกระทำความผิดหรือซึ่งมีไว้เป็นความผิด นั่นคือคุณจะต้องมีเหตุอันควรสงสัยนะเมื่อมีเหตุอันควรสงสัย ไม่ใช่คุณคิดเองเออเองบอกนั่งอยู่หน้าตาเหมือนคนร้ายไม่ได้ จะต้องมีเหตุว่าคุณเดินทางมาจากที่เสี่ยง คุณมีพฤติกรรมลับๆล่อๆเกิดเหตุการณ์บริเวณที่คุณนั่งอยู่ จึงขอทำการตรวจค้นนั่นถึงจะได้ ไม่ใช่คิดเองเออเองว่าคุณน่าจะมีของในตัวผิดกฎหมาย ตรงนี้นะฮะเราต้องดูว่าถ้ามีเหตุเราจึงอนุญาตให้ตรวจค้น แต่ถ้าไม่มีเหตุไม่แจ้งเหตุ หรืออยู่ๆมาบังคับค้นเลยตรงนั้นพนักงานสอบสวนเจ้าพนักงานตำรวจ ถือว่าปฏิบัติไม่ชอบ 157 นะละเว้นหรือปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบนอกจากนั้นการบังคับตรวจค้น ถ้าเราปฏิเสธว่าเราไม่ยอมให้ตรวจค้นแต่คุณบังคับเราจำยอมตรงนี้ สามารถดำเนินคดีมาตรา 109 ผู้ใดข่มขืนใจบุคคลอื่นให้กระทำการหรืองดเว้นกระทำการหรือจำยอมต่อสิ่งใดโทษจำคุกไม่เกิน3ปีปรับไม่เกิน 60,000 บาทนะดังนั้นต่อไปเวลาไปเที่ยวนั่งทานข้าวนั่งดื่มเจอขอตรวจบัตรเราต้องรู้หลักเจอขอตรวจค้นตัวต้องมีเหตุอันควรเชื่อไม่งั้นอยู่ที่คุณแล้วล่ะว่าคุณจะให้ความร่วมมือไหมยังไงรักษาสิทธิตามกฎหมายเป็นเบื้องต้นจะดีที่สุด